รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย HD ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม IPM และทางเคเบิลทีวี 4Z ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ ศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตเป็นประธานในการจัดงานแต้มสีเติมฝัน ต่อต้านการทุจริตเนื่องในวันต่อต้านการคอร์รัปชันสากลณหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร โดยภายในงานครับได้มีการจัดกิจกรรมให้ผู้ร่วมงาน พร้อมด้วยมีศิลปินนักแสดง คุณแจ็คเชิญยิ้มควงคู่ศรีภรรยา คุณหญิงอภิสราพร้อมด้วยศิลปินลูกทุ่ง ลูกตาลชนทิชา มาร่วมวาดภาพระบายสีและประทับฝ่ามือ ลงบนภาพวาดเพื่อแสดงสัญลักษณ์การร่วมกันต่อต้านการทุจริต โดยในเฟสแรกจำนวน 17 แห่ง 17 เขต และก็ 6 ชุมชน โดยจะดำเนินการวาดภาพศิลปะต่อต้านการทุจริตใน 17 โรงเรียนครบแล้ว ก็จะมีการดำเนินการให้ครบใน 50 เขตกรุงเทพมหานคร ในเฟสต่อๆไปอีกด้วยสำหรับผลงานศิลปะที่ร่วมกันวาดภาพและประทับฝ่ามือในครั้งนี้นะครับ จะมีการจัดแสดงบริเวณด้านหน้าหอศิลปะวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ต่อต้านคอร์รัปชันของประเทศไทย เนื่องในวันต่อต้านการคอร์รัปชันสากลด้วยครับ
ก็เนื่องมาจาก วันที่ 9 นะซึ่งวันนี้เนี่ยนะวันที่ 9 ธันวาคม 2563 นี่เป็นวันที่สหประชาชาติกำหนดให้ เป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ของทั่วโลกนะฮะให้มีจิตสำนึกร่วมกันในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ประเทศไทยของเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นภาคีเครือข่ายของสหประชาชาติ แล้วก็ลงนามในข้อตกลงนั้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจึงจัดงาน ขึ้นทุกปีนะก็จะมีกิจกรรมหลากหลายที่ในส่วนต่างๆของประเทศ ของมูลนิธิต่อต้านการทุจริต ซึ่งได้ดำเนินการตามแนวหรือนโยบายของสหประชาชาติมา 4 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นเราก็ถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของเราที่จะต้องแสดงให้สังคมหรือชุมชนได้เห็นว่า ประเทศไทยโดยเฉพาะเยาวชนของเราเนี่ยนะมีเจตจำนงที่ดีงามที่จะต่อต้านการทุจริตมีจิตสำนึกที่จะ ไม่ทนต่อการทุจริตเราจึงมาจัดรายการแต้มสีเติมฝันขึ้นที่หอศิลป์นะของกทม.ก็ได้รับความกรุณา อนุเคราะห์สถานที่นะหอศิลป์นี้ให้ มีเยาวชนนะแล้วก็ผู้ใหญ่นะ ที่จะร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน มาประทับ มือที่มีสีสันเนี่ยนะครับเป็นครั้งแรกเลยนะผมว่าในประวัติศาสตร์ของกทมเนี่ยว่าจะเกิดกำแพงนะที่สวยงามที่มาจากการรังสรรค์นะหรือสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามศิลปะต่างๆเนี่ยนะให้คนทั้งหลายเห็นว่าเรามีความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็ให้แสดงเจตนารมณ์โดยผ่านทาง สัญลักษณ์บ้างตัวอักษรบ้างเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเรามีความสุจริตและต้องการที่จะต่อต้านการทุจริตอย่างแน่วแน่ต่อไปในอนาคตนะก็หวังว่าคนไทยทุกคนคงจะได้ดำเนินการนะในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตนี้ให้บรรลุผลให้จงได้ครับขอบคุณนะ
มากันต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับ เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของแบรนด์ชิฮาดะกลูต้าที่ในช่วงทุกปลายปี จะมีการมอบโบนัสและรางวัลต่างๆ ให้แก่ตัวแทนจำหน่าย ที่มียอดขายตามเกณฑ์ที่บริษัทนั้นกำหนดขึ้น ซึ่งครั้งนี้นะครับคุณสุทธาดากุลโชติโอราน หรือว่าบอสนิดประธานกรรมการบริษัทชิฮาดะไทยแลนด์จำกัด ได้เป็นประธานมอบโบนัสให้แก่ตัวแทนจำหน่าย ที่มียอดขายสูงสุดตามลำดับ พร้อมทั้งมอบ iPhone 12 รุ่นต่างๆ เป็นจำนวนถึง 20 เครื่องสำหรับผู้ที่มียอดขายตามเป้าในงานชิฮาดะ Thank you Party ฉลองยอดขาย 120 ล้าน ณ ร้านซออารี เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ โดยบรรยากาศในงานครั้งนี้ผู้ร่วมงานมาในชุดธีมสีขาว และก็ร่วมรับประทานอาหารค่ำกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางกิจกรรมอย่างมากมาย และอีกหนึ่งช่วงเวลาที่สาวๆ ต่างรอคอยกับการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ของชิฮาดะกลูต้า โดยทางบอสนิดได้เลือกนักแสดงวัยรุ่น อย่างคุณหยุ่นภูสนุ วงศาวนิชชากรนะครับ มาเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในการดูแลผิวพรรณให้ขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ โดยเน้นเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพจากประเทศญี่ปุ่น ให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการดูแลผิวทั่วเรือนร่างด้วยครับ
ก็จริงๆแล้วนะคะวันนี้นี่ตั้งใจที่จะมาเลี้ยงขอบคุณตัวแทนนะคะเพราะว่าปีนี้นะคะเรา ต้องบอกเลยว่าเราเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะคะต้องขอบคุณตัวแทนที่ ฝ่าฟันนะคะอุปสรรคมาด้วยกันจนวันนี้นะคะ ต้นปีนี้ สิ้นปีนี้เรามียอดขายถึง120ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ ก็ช่วงสถานการณ์โควิดก็แน่นอนค่ะว่าเชื้อดาก็ต้องมีแบบหยุดชะงักบ้างนะคะในหลายเดือนแต่ก็ว่าด้วยความที่สินค้ามีคุณภาพและก็สตรองถึงทำให้เชียดะมียอดขาย 20 ล้านค่ะ หนึ่งก็คือด้วยความที่แบบว่าสินค้ามีคุณภาพเพราะเราผลิตจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ มีความ strong นะคะเป็นสินค้าที่แบบลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำแล้วก็ฐานลูกค้าเก่ากลับมาซื้อซ้ำมากที่สุดค่ะจนถึงทำให้ตัวแทนนะคะมียอดขายแล้วก็ขายได้อย่างต่อเนื่องค่ะ บอกก่อนว่าอยากบอกทุกคนว่านะคะสำหรับใครนะคะที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือก็อยากหาที่แบบว่าเฮ้ยรายได้เสริมที่มั่นคงนะคะที่บอกเลยว่าเชียดะนะคะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่พิสูจน์แล้วว่าแม้ว่าสถานการณ์โควิดนะคะสินค้าของเราก็ยังไปต่อได้แล้วก็ยังขายดีตัวแทนก็ยังขายได้นะคะเพราะนั่นก็คือเราผลิตจากประเทศญี่ปุ่นแล้วก็เป็นสินค้าคุณภาพยืนหนึ่งนั่นเองค่ะแล้วก็ปีหน้านะคะยังไม่จบเป็นแค่นี้ปีนี้แค่เรื่องน้ำจิ้มนะคะปีหน้าอัดเต็มแน่นอนค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะแล้วก็สั่งอยากมีผิวพรรณดีแบบอันนี้คือทานกันเองนะคะก็สามารถสั่งซื้อนะคะกับตัวแทนทั่วประเทศไทยแล้วก็ สามารถสมัครตัวแทนจำหน่ายกับ dealer แล้วก็ตัวแทนทั่วประเทศไทยเช่นกันค่ะ
ครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับกลับมาในช่วงหน้าในสวัสดีสถานีข่าวครับ กลับมาในช่วงนี้ของสวัสดีสถานีข่าวครับมีข่าวสารที่น่าสนใจกันต่อไปติดตามกันครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ ลูกปลาค่ะจะพาคุณผู้ชมมาเรียนรู้เกี่ยวกับโรคไทรอยด์ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นโรคที่ไม่ไกลตัวอีกต่อไปค่ะ และวันนี้ค่ะเราจะมีผู้ที่มาให้ความรู้นะคะ ไขข้อข้องใจหลาย ๆ อย่างรวมถึงการรักษานะคะ เบื้องต้นในการที่เราจะรักษาโรคนี้และการอันตรายของโรคนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้เรามาพบกับอาจารย์นายแพทย์ บุญสามรุ่งภูวพัฒน์หัวหน้าศูนย์รักษาไทรอยด์สมัยใหม่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์หมอคะสามารถเรียกว่าอาจารย์หมอได้ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ คุณหมอ ในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องโรคไทรอยด์กัน ซึ่งคุณหมอเนี่ยก็คือจะเชี่ยวชาญทางด้านนี้เป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ในเรื่องของโรคไทรอยด์เนี่ยอาการบ่งชี้ของโรคนี้เริ่มต้นเป็นอย่างไรคะ
โอเคครับก็เราก็ต้องมารู้จักต่อมไทรอยด์กันก่อนต่อมไทรอยด์เนี่ยเป็นต่อมอยู่บริเวณกลางคอ
ค่ะ อืม
นะครับหน้าที่ของเขาคือผลิตฮอร์โมนเกี่ยวกับการเผาผลาญพลังงาน นะครับก็จะมีทั้งเพศชายเพศหญิงมันเป็นฮอร์โมนที่มีทั้งสองเพศนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องของเพศเลยมีทั้งผู้ชายมีผู้หญิงก็มีเท่าๆกันด้วย
ค่ะ อืม
นะครับทีนี้ตัวต่อมไทรอยด์เนี่ยหน้าที่เขาคือผลิตฮอร์โมนไทรอยด์ฮอร์โมนไทรอยด์เนี่ยหน้าที่ก็คือเผาผลาญพลังงาน นะครับถ้าโดยทั่วไปความผิดปกติก็จะมีได้2กรณีคือการหลั่งฮอร์โมนผิดปกติเช่นหลั่งเยอะฮอร์โมนไทรอยด์หลั่งเยอะมากจะเกิดภาวะไทรอยด์เป็นพิษ
ค่ะ ค่ะ
ไทรอยด์เป็นพิษก็จะมีการขี้ร้อน
อืม
น้ำหนักลด
ค่ะ
ใจสั่นนะครับเหมือนวิ่งตลอดเวลาเราก็จะรู้สึกเหมือนเหนื่อยอยู่ดีน้ำหนักก็จะลดลดลดโดยไม่มีสาเหตุทั้งที่กินก็ปกติไม่ได้คุมอาหารนะครับอันนี้เรื่องภาวะไทรอยด์เป็นพิษซึ่งเราคงเคยได้ยินกันอยู่นะครับส่วนอีกโรคอีกกรณีหนึ่งคือการหลั่งฮอร์โมนต่ำกว่าปกติคือไทรอยด์เนี้ยมันสร้างมาน้อยเพราะฉะนั้นการเผาผลาญก็จะแย่ลงคนไข้กลุ่มนี้ก็จะเรียกภาวะขาดฮอร์โมนไทรอยด์หรือไฮโปไทรอยด์
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กลุ่มนี้ก็จะมีภาวะน้ำหนักตัวขึ้นขี้หนาวตรงข้ามกับเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ขี้ร้อนน้ำหนักลดคนนี้จะอ้วนง่าย
อืม ค่ะ ค่ะ
ขี้หนาวเพราะฉะนั้นถ้า คนเราอยู่ดีน้ำหนักขึ้นโดยไม่มีสาเหตุอย่างเงี้ยเราก็อาจต้องมาสงสัยอันนี้เป็นภาวะฮอร์โมนผิดปกติหรือไม่นะครับ
อืม ค่ะ
ความผิดปกติแบบหนึ่งของตัวไทรอยด์เองก็คือว่าตัวไทรอยด์เองเนี่ยเขากลายเป็นเนื้องอกขึ้นมานะครับก็คืออยู่ดีมันเป็นก้อนขึ้นมา
ค่ะ
โดยที่การหลั่งฮอร์โมนก็อาจจะปกติก็ได้แต่มีก้อนเฉยๆ
ค่ะ
นะครับซึ่งก้อนมันนี้มันก็เป็นได้ทั้งเนื้อดีและเนื้อร้าย
อื
เนื้อร้ายก็คือมะเร็งไทรอยด์นั่นเอง
ม โอ้ค่ะ
นะครับก็มีความผิดปกติได้ทั้งสองแบบ
ที่ ค่ะอ๋อทีนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องไกลตัวไหมคะคุณหมอเรื่องโรคไทรอยด์เนี่ย
นะครับ โอเคครับก็ต้องมาดูนิดหนึ่งสถิติโรคไทรอยด์นี่เจอได้บ่อยมากเป็นโรคที่เจอได้บ่อย
ค่ะ อืม
อันดับ top ของคนไทยนะครับแล้วก็ถ้านับตัวมะเร็งอย่างเดียวเลยมะเร็งในเพศหญิงเนี่ย
อืม
top 10 เนี่ย10อันดับแรกเนี่ยมะเร็งไทรอยด์อยู่อันดับที่ 7อยู่อันดับที่ 7ของเพศหญิงนะเจอบ่อยอย่างการทำงานผมเนี่ยเจอมะเร็งไทรอยด์ทุกอาทิตย์มีทุกอาทิตย์คนไข้ใหม่เข้ามามีทุกอาทิตย์ก็เรียกว่ามีทุกสัปดาห์เลยมีมะเร็งไทรอยด์
ค่ะ โอ้ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะครับ
ทีนี้หลายคนสงสัยมากเลยว่าในเรื่องของโรคไทรอยด์เนี่ยอัตราการพบผู้เสียชีวิตเนี่ยมีเยอะไหมคะ
โอเคครับก็อย่างที่พูดให้ฟังว่ามะเร็งไทรอยด์เนี่ยเป็นอันดับ top 10 อันดับ 7ของเพศหญิงแต่ใน10อันดับแรกมะเร็งทั้งหมดเนี่ยนะครับมะเร็งไทรอยด์เนี่ยจะมีพยากรณ์โรคที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับตัวมะเร็งทั่วๆไปเนี่ยเขาจะพูดกันว่าอยู่ได้2ปี 5ปีอันนี้คือเกณฑ์กำหนดว่าเกิน5ปีนี่คือสำเร็จแล้วตัวมะเร็งไทรอยด์ทุกวันนี้เกณฑ์อยู่ที่10ปี
ค่ะ อืม อืมก็ถือว่ายาวนาน
เพราะถ้าอยู่เกิน 10ปีนี่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นพยากรณ์โรคของมะเร็งไทรอยด์เนี่ยจะเป็นมะเร็งที่ค่อนข้าง
ค่ะ
ดีมากๆนะครับ
ค่ะในส่วนของคุณหมอเนี่ยเห็นว่ามีเรื่องของศูนย์ไทรอยด์สมัยใหม่ที่ได้ทำการเปิดรักษาตรงนี้อยากให้คุณหมออธิบายนิดนึงค่ะ
ครับ ก็เริ่มต้นจากทุกวันนี้ที่ผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับคณะแพทยศาสตร์รามาเราเองเนี่ยก็จะมีคนไข้ไทรอยด์ปริมาณเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆเช่น ก็คือเริ่มจาก basic สมัยก่อนเนี่ยการผ่าตัดจะเริ่มจากการกรีดคอบริเวณตรงกลางก็มีแผลมีอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มาพัฒนาเมื่อสักประมาณเกือบ10ปีที่ผ่านมาก็มีการเปลี่ยนมาใช้การส่องกล้องนะการส่องกล้องเนี่ยก็คือเราต้องมารู้นิดนึงก่อนว่ามะเร็งพวกเนื้องอกไทรอยด์เนี่ยเจอบ่อยในเพศหญิงมากกว่าผู้ชาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้ผู้หญิงเราเนี่ยสาวๆเนี่ยมีก้อนที่คอเนี่ยเวลาเรามีแผลที่คอเราก็รู้สึกไม่สวยไม่มั่นใจใช่ไหม
อืม อาใช่ค่ะ
อย่างคุณปาเป็นพิธีกรเนี่ยเรามีแผลคอเราอาจจะไม่ happy แล้วก็มีการส่องกล้องซ่อนแผลของรามาธิบดีเนี่ยเราก็เน้นทำผ่านทางช่องรักแร้ขึ้นมานะครับแผลก็จะอยู่ขนาดประมาณเซนหนึ่งแถวรักแร้นะครับก็มันก็ไม่มีแผลที่คอก้อนไทรอยด์ออก
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ซึ่งการรักษาเนี่ยก็จะข้อดีของเขาคือว่าไม่มีแผลนะครับอยู่โรงพยาบาลสั้นอยู่โรงพยาบาลวันหนึ่งหลังผ่าวันนี้พรุ่งนี้กลับบ้านแล้วโดยทั่วไปนี่คือวิธีใหม่ๆนอกจากนี้เราก็มีการใช้หุ่นยนต์ตอนหลังเรา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มีช่วงที่เรามีหุ่นยนต์เข้ามาใหม่ก็คือเอาหุ่นยนต์ที่เรียกว่า Da Vinci System เนี่ยเข้ามาผ่าตัดนะครับแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือราคาสูงนะครับแต่ว่าข้อดีคือการผ่าตัดเพราะมันเป็นหุ่นยนต์เข้าไปช่วยเราผ่ามันเป็น3มิติก็มีข้อดีอย่างหนึ่งแต่ข้อเสียคือราคาสูงรามาธิบดีเราก็มีนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยช่วงก่อนโควิดเราก็มีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาจากต่างประเทศคือเขาเรียกว่าหุ่นยนต์ไฮฟู
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ไฮฟูคุณปาเคยได้ยินไฮฟูมาก่อนไหมครับ
ค่ะ เคยได้ยินค่ะมันก็อาจจะเกี่ยวเรื่องความสวยความงามที่แบบทำให้หน้ากระชับใช่ไหมคะเป็นเลเซอร์ยิงเข้าไปอะไรประมาณนี้อา
ถูกต้อง ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับแต่เผอิญตัวเนี้ยมันเป็นหุ่นยนต์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราก็เอาเข้ามาในประเทศไทยในรักษาเรื่องของโรคไทรอยด์นะครับ
อืมค่ะ
มันไม่เหมือนไฮฟูที่ยิงหน้าเพราะว่าพลังงานของไฮฟูตัวนี้สูงมากกว่าเอามายิงเนื้องอกนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยเราจะมาใช้รักษาก็คือว่าเราจะการเตรียมคนไข้คือใช้กรณีที่คนไข้เป็นเนื้อดี
อืม อ๋อ อ๋อ อืม
เป็นเนื้องอกมีก้อนที่คอโตแต่ว่าไม่ใช่มะเร็งต้องบอกว่าใช้รักษาที่กลุ่มไม่ใช่มะเร็งก่อน
ค่ะ อืม ค่ะ
หน้าที่ของตัวนี้ของหุ่นยนต์ตัวนี้คือยิงให้ก้อนมันหดตัวลง
ค่ะ
นะครับเราก็มาใช้ในเมืองไทยเนี่ยในคนไข้ที่รามาธิบดีเราเนี่ยนะครับก็ยิงไปเนี่ยโดยทั่วไปก้อนเนี่ยจะเล็กลง 20-70% เลยคือก้อนที่เคยใหญ่เนี่ยยิงปุ๊บก็หดเล็กลง
ค่ะ อืม
บางทีมองไม่เห็นไปเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่าตัดอันนี้คือเทคโนโลยีใหม่ที่เรามี
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ทีนี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยที่ตอนนี้กำลังประสบปัญหานะคะอาจจะเป็นโรคไทรอยด์อยู่ก็กังวลมากเลยว่ากลัวจะตายบ้างกลัวที่จะเสียชีวิตบ้างทางนี้เนี่ยคุณหมอคะอัตราการรักษาแล้วหายเนี่ย คืออาจจะหายเลยหรือไม่กลับมาเป็นซ้ำเลยเนี่ยมีบ้างไหมคะ
ครับก็คือก็ต้องมาแยกก่อนคือส่วนใหญ่ที่จะเสียชีวิตได้จากโรคไทรอยด์คือต้องเป็นกลุ่มมะเร็งเท่านั้น
ค่ะ อืมค่ะ
นะครับมะเร็งที่พบบ่อยในประเทศไทยเนี่ยจะเป็นมะเร็งที่ค่อนข้างดี
ค่ะ
มะเร็งไทรอยด์ที่พบบ่อยเนี่ยโอกาสหายเนี่ย
อืม
90% เกิน10 ปีเพราะฉะนั้นโอกาสหายขาดสูงกว่าไม่หายถ้ามารักษาดีๆหายมากกว่าไม่หายนะครับ
ค่ะ อืม ทีนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าทานยาไปตอนแรกหรือว่ารักษาไปตอนแรกแล้วเนี่ยไม่กลับไปหาคุณหมอเพื่อมีการ follow up หรือว่าไปตรวจเพิ่มเติมเนี่ยตรงนี้เนี่ยถือว่าอันตรายไหมคะ
ก็คือมันเป็นโรคที่ต้องติดตามแต่บางโรคถ้าเป็นกลุ่มเนื้อดีไม่ต้องถ้ารักษาหายแล้วไม่ต้องติดตามได้แต่ถ้ากลุ่มโรคของมะเร็งเองเนี่ยต้องติดตามตลอดชีวิตครับ
อืม ค่ะ อืมก็เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบชะล่าใจเนาะเหมือนว่าเป็นแล้วแล้วอาการมันดีขึ้นจนรู้สึกว่าเหมือนไม่เจ็บป่วยอะไรแล้วก็หยุดยาเองหยุดการพบแพทย์เอง
ครับ
อะไรประมาณนี้ก็คุณหมอก็อาจจะแนะนำว่าให้กลับเข้ามาพบคุณหมออีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ใช่ไหมคะโอเคค่ะในเรื่องของการเสวนาที่จะเกิดขึ้นที่คุณหมอจะเป็นคนจัดจะเป็ดเกิดขึ้นอย่างไรบ้างคะ
อ๋ออันนี้พูดถึงที่โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีนะครับ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะ
ก็จะมีงานจัดเสวนาเรื่องของโรคไทรอยด์นะครับในวันที่
อืม
19 ธันวาคมช่วง 9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะครับก็เป็นงานที่ทางโรงพยาบาลเป็นเจ้าภาพเขาก็จะจัดให้ความรู้ประชาชนเพราะฉะนั้นถ้าประชาชนเนี่ยที่สงสัยว่าเอ๊ะตัวเองเป็นไทรอยด์หรือไม่
ค่ะ ค่ะ
เจอก้อนที่คอ นะครับส่วนใหญ่ไทรอยด์เนี่ยจะมีก้อนที่คอตรงกลาง
ค่ะ
เราตรวจง่ายๆครับกลับไปเราดูรายการนี้เสร็จเราลองไปยืนหน้ากระจกแหงนหน้าขึ้นแล้วกลืนน้ำลายแล้วดูดิว่ามันมีก้อนขยับตามการกลืนหรือไม่
อ่ะ อืม
ถ้าเรากลืนแล้วเห็นก้อนมันขยับขึ้นลงอันนี้น่าจะเป็นก้อนของไทรอยด์แล้ว
อืม
ก็อาจจะมาพบแพทย์ในงานนี้ก็จะมีการแนะนำให้ความรู้นะครับแล้วก็อาจจะมีการตรวจเบื้องต้น
ค่ะ ค่ะ
ให้คนไข้ซึ่งค่าใช้จ่ายจะเป็นค่าใช้จ่ายฟรีทั้งหมด
อืม
ก็มาร่วมงานก็จะได้ตรวจรักษาฟรีในบางอย่างนะครับในเรื่องเกี่ยวกับไทรอยด์นะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าวันนี้คุณหมอก็ได้มาไขข้อข้องใจนะคะในเรื่องของโรคไทรอยด์แล้วก็เรื่องของการรักษาและคุณหมอก็จะเป็นเรื่องของการรักษาสมัยใหม่ที่เป็นศูนย์การรักษาสมัยใหม่โรคไทรอยด์ของโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีด้วยอย่างไรวันนี้นะคะก็ขอฝากคุณผู้ชมติดตามไว้ด้วยค่ะกับงานที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 19 ธันวาคมนี้ 2563 ค่ะในเวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาโรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรีค่ะและสำหรับช่วงนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะลูกปลาจะมีสาระประโยชน์อะไรมาฝากคุณผู้ชมอีกนั้นพบกันในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
และช่วงนี้เราพักกันสักครู่ครับ มาติดตามข่าวสารในช่วงสุดท้ายของสวัสดีสถานีข่าวกันต่อครับ มาเริ่มต้นนะครับในช่วงสุดท้ายนี้ห้างสรรพสินค้าโรบินสันและศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ในเครือเซ็นทรัลรีเทลผนึกกำลังเดอะวอลต์ดิสนีย์ประเทศไทยและพันธมิตรชั้นนำสร้างประสบการณ์ความสุขสุดพิเศษต้อนรับเทศกาลปีใหม่ในฐานะ lifestyle destination ที่พร้อมตอบโจทย์ทุกโจทย์นะครับความต้องการของนักช็อปทั่วประเทศกับแคมเปญ Robinson Magical Celebration และอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของงานในครั้งนี้ที่เป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นเทศกาลแห่งความสุขกับ Big Event เฉลิมฉลองเปิดไฟต้นคริสต์มาสสุดอลังการที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ลาดกระบัง โดยงานนี้โรบินสันจัดเต็มเปิดงานด้วยบทเพลงประสานเสียง The Christmas Carol อันไพเราะจากน้องๆเสียงทรงพลังต่อด้วยขบวนพาเหรด The Fancy Magical สุดตระการตานำทีมโดยคุณแม่ลูกสุดฮอตลิเดียสรันรัตน์และก็น้องเดมี่นั่นเองนะครับที่มาพร้อมโชว์สุดประทับใจโดยแคมเปญนี้จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายน 2563 ถึง 6 มกราคม 2564 ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสัน 47 สาขาทั่วไทยนะครับ ยกเว้นสาขาสุขุมวิทและจังซีลอนป่าตองและตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 31 ธันวาคม 2563 ที่ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ทุกสาขาด้วยครับ
ค่ะก็เชิญชวนนะคะก็เป็นช่วงเวลา festive แล้วนะคะก็สิ้นปีนะคะก็อยากให้ทุกคนใช้เวลากับครอบครัวเยอะๆนะคะ ปีที่ผ่านมาก็อาจจะหนักหน่อยนะคะสำหรับทุกคนทั่วโลกนะคะ แต่ปีหน้าคงจะต้องดีขึ้นกว่านี้นะคะ ก็ขออวยพรล่วงหน้าแล้วกันนะคะให้ทุกคนมีความสุขมากๆ Happy New Year สุขภาพแข็งแรงสมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ
มากันที่อีกหนึ่งงานครับ เป็นงานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าช่วยผู้ประกอบการโดยสสว และสมาพันธ์ SME ไทย ซึ่งมีการเดินหน้าจัดงานสสว Connect SME Festival ตลาดนัดชุมชนพลิกวิกฤตสร้างโอกาสให้ SME โดยโครงการนี้อยู่ภายใต้โครงการจัดงานแสดงสินค้าทั่วประเทศ SME Fest ครับ ซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 จากทั้งหมด 10 ครั้ง ที่จะจัดขึ้นทั่วประเทศ 10 จังหวัดด้วยกัน โดยจัดขึ้นตั้งแต่ระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 ธันวาคม 2563 ณ ลานอเนกประสงค์หลังเทศบาลกวานพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ซึ่งก็มีผู้ประกอบการเข้าร่วมงานจัดแสดงจำหน่ายสินค้ากว่า 300 ร้านค้า มีสินค้ามากมายหลากหลายชนิด ทั้งสินค้าชุมชน ผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์ พืชผักผลไม้ อาหารสด อาหารทะเล อาหารแปรรูป สินค้าหัตถกรรมพื้นบ้าน ของใช้เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายฝีมือชาวบ้านครับ โดยคุณผู้ชมสามารถไปเที่ยวงานนี้ได้ แล้วก็คาดว่าการเข้าร่วมงานตลอดทั้งโครงการมีไม่น้อยกว่า 2,000 ราย และคาดว่าจะมีสามารถสร้างยอดขายให้กับผู้ประกอบการ รวมแล้วกว่า 10 จังหวัดเนี่ยนะครับ ไม่น้อยกว่า 60 ล้านบาทครับ
รวมของสสวนะคะ สสวเนี่ยด้วยเป็น บทบาทของการส่งเสริม SME เราทำทั้งในภาคนโยบายในภาคของการช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ซึ่งในครั้งนี้การจัดงานครั้งนี้ค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งของการที่ช่วยเหลือ SME เพียงแต่ว่าเราลงไปจนถึงระดับที่เราเรียกว่าขนาดย่อมหรือขนาดเล็กๆมากๆค่ะเพื่อให้เศรษฐกิจชุมชนเนี่ยได้กระเตื้องขึ้นเพราะว่าในภาวะที่ผ่านมาเนี่ยโควิดเนี่ยทำให้คนขาดรายได้กันค่อนข้างเยอะแล้วเราก็เห็นว่า สิ่งเดียวที่จะช่วยได้ก็โอเคอย่างนั้นเราเปิดตลาดในชุมชนให้ชุมชนได้มีรายได้ก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศนะคะโดยครั้งนี้เราก็ได้ความร่วมมือจากทางสมาพันธ์ SME เป็นคน ช่วย
ดำเนินการ
ดำเนินการทุกๆเรื่องนะคะเกี่ยวกับตลาดชุมชนในครั้งนี้ค่ะ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับปัญหาผู้ประกอบการ SME มีอยู่หลายด้านครับแต่ปัญหาสำคัญด้านหนึ่งในช่วงสถานการณ์โควิดก็คือเรื่องด้านการตลาดครับ ซึ่งทางสสวเองสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้ครับแล้วก็จัดให้มีโครงการ SME Fest โครงการจัดงานแสดงสินค้า ทั่วประเทศ SME Fest หรือ SME Festival เนี่ยนะครับ เพื่อเป็นการที่จะแก้ปัญหาด้านหนึ่งของผู้ประกอบการ SME ก็คือด้านการตลาดครับวัตถุประสงค์หลักก็คือเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้ผู้ประกอบการ SME ครับโดยเฉพาะรายย่อยรายเล็กทั้งหลายเนี่ยนะครับที่ไม่มีโอกาสในทางการออกตลาดทั้งหลายนะครับเรื่องที่2ก็คือเพื่อการสร้างโอกาสครับภายใต้สถานการณ์ที่โควิดเนี่ยครับโอกาสที่จะ SME ได้ออกตลาดเลยเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับก็เป็นครั้งแรกๆแหละครับที่สสวได้จัดเรื่องนี้ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับเรื่องที่3ก็คือเพื่อเป็นการสร้างรายได้แล้วก็สร้าง การหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจให้ทั่วประเทศครับเป็นวัตถุประสงค์หลักๆ3ด้านครับผมครับต้องเรียนอย่างนี้ครับข่าวสารที่เราได้รับกันทั่วประเทศเนี่ยอาจจะมีบางข่าวสารที่เป็น Fake news หรือข่าวที่อาจจะไม่ตรงนักนะครับพอเรามาอยู่สถานการณ์จริงเราทราบครับว่าที่นี่ก็ไม่มีปัญหาเรื่องโควิดนะครับแต่ว่าก็เกิดการสร้างความตื่นกลัวนะครับแล้วทำให้พี่น้อง SME ผู้ประกอบการก็ยิ่งมีปัญหาไปด้วยหมายความว่าแทนที่จะบรรยากาศการส่งเสริมการตลาดแทนที่จะมีจับจ่ายแทนที่จะนะครับจากโครงการแล้วผู้ประกอบการได้จำหน่ายสินค้าได้ดีก็มีความกังวลเกิดขึ้นนะครับก็เรียนฝากพี่น้องทั่วประเทศครับก็ต้องยืนยันว่าภาคเหนือเราครับปัญหาเรื่องโควิดนี่ในพื้นที่นี่ ที่ว่ามีเกิดปัญหานี่น้อยมากครับเกิดจากเขาเรียกนะฮะ การข้ามแดนเฉยๆนะครับเรื่องการระบาดนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับก็ฝากเรียนเชิญครับยังอยากจะเชิญชวนครับเที่ยวงาน SME Festival ครับยังมีอีก2-3 วันต่อจากนี้นะครับก็ที่จังหวัดพะเยานะครับวันที่ 11 ถึงวันที่ 13 นะครับธันวาคมนี้แล้วก็สัปดาห์หน้าครับต้องเรียนเชิญครับที่จังหวัดลำปางครับในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็อยากให้ไปเยี่ยมชมช็อปชิมใช้ในงาน SME Festival ที่จังหวัดลำปางครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านครับขอบคุณครับ
ขอเชิญเที่ยวงานกระทุ่มแบนเทรดแฟร์ 63 ผู้ผลิตพบผู้บริโภค ยกทัพของดีจากโรงงานต่างๆ ในเขตอำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ขนขบวนมาวางจำหน่ายในราคาพิเศษ ลดกระหน่ำส่งท้ายปี เพื่อพี่น้องชาวกระทุ่มแบน และนักท่องเที่ยวทั่วไทย พร้อมกิจกรรมมากมายภายในงาน อาทิเช่น กิจกรรมชุมชนคนกระทุ่มแบน การแสดงจากนักเรียนในโรงเรียนต่างๆ ชมการแสดงพื้นบ้าน มินิคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดัง การออกร้านจำหน่ายสินค้าโอท็อปกลุ่ม SME และโรงงานเกรดพรีเมียม ห้ามพลาด 25 ถึง 27 ธันวาคม 2563 นี้ ทุกวันตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้าถึง 3 ทุ่ม ณ บริเวณริมถนนพุทธสาครในงานกระทุ่มแบนเทรดแฟร์ 63 ผู้ผลิตพบผู้บริโภค จัดโดยจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกับอำเภอกระทุ่มแบน และบริษัทห้างร้านประชาชนในอำเภอกระทุ่มแบน งานนี้ห้ามพลาด
เร่เข้ามาพี่จ้าอย่ารอ ไม่ต้องหน้างอขอให้เฮฮาสนุกสุดเวียงกับน้องสักครา นางฟ้าเฉียวนารอให้ของรำวง
และหมดเวลาลงแล้วครับในสวัสดีสถานีข่าววันนี้ครับเจอกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ